นะโมพุทธายะขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว กราบขอโอกาสพระเถรานุเถระเพื่อนพระธรรมทูตที่เคารพทุกรูป บุญรักษาธรรมคุ้มครองท่านสาธุชนทุกท่านวันนี้ รายการ ธรรมะทูโกกลับมาพบ กับท่านสาธุชนทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าๆ ของวันพุธที่ 15 กันยายน 2564 อีกประมาณเดือนครึ่งนะก็จะออกพรรษาแล้ว ซึ่งช่วงพรรษาการ ก็มีกิจกรรม ที่สำคัญก็คือมีทำบุญ ฟังเทศน์ทำบุญตักบาตร นะซึ่งทุกๆวันอาทิตย์ก็มีญาติโยม มีศรัทธามาร่วมทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ ที่ Wat Prodketchettharam America เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา เพราะว่าใน ต่างประเทศนั้น โอกาสที่เราจะได้ ทำบุญแบบนี้ก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่าบางคนบางท่านนี่ ไปตกอยู่ใน เมืองหรือว่าในรัฐที่ไม่มีวัด เวลาที่จะเดินทางไปทำบุญนี้ก็ใช้เวลา 4-5 ชั่วโมง หรือบางคนบางท่านนี่เดินทางเป็น 7-8 ชั่วโมง บางครั้งนี่เดือนหนึ่งนี่ มีโอกาสได้ทำบุญแค่ครั้งเดียว นะเพราะว่า บ้านอยู่ไกลวัด ก็มีเพื่อนนะที่ รู้จักกันท่านหนึ่ง เดินทางไป อยู่ที่阿拉斯ก้านะไปทำอาชีพขับรถแท็กซี่ และมีอยู่วันหนึ่งก็ ปรากฏว่าโชคร้าย รับผู้โดยสารขึ้นมาแต่ว่าผู้โดยสารนั้นเป็นวัยรุ่นที่ ติดยาเสพติด ทำให้ผู้โดยสารนั้นก็พยายาม จี้แล้วก็ปล้นเอาทรัพย์สินแต่ว่า จี้ไปจี้มาให้เงินไปแล้วก็ยังไม่พอ เอาไปเอามาต้องการชีวิตนะของคนขับแท็กซี่ด้วย ก็เลยต้องต่อสู้กับผู้โดยสารสองคนนะเรียกว่าเอาชีวิตเข้าแลกเลยทีเดียว ทั้งกัดทั้ง เพราะว่าเขามีมีด เรียกว่ากว่าจะรอดชีวิตมาได้ก็ว่าเป็นแผลทั้งตัวเลย เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตก็ว่าได้ เพราะว่าหลังจากที่รอดชีวิตกลับมารักษาตัว ก็ทำให้ได้คิดว่าโอ้ชีวิตของคนเรานี้อยู่ใกล้ความตายแค่นิดเดียวนะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์เฉียดตายของอุบาสกท่านนั้น ตอนนี้ก็เลยนะทุกๆอาทิตย์ก็ตอนเช้าของวันอาทิตย์นี้ก็เป็นเหตุการณ์เฉียดตายมานี่ก็ทำให้เกิดความระมัดระวังหรือว่าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ก็เร่งทำบุญนะ เพราะว่าความตายนั้นมันไม่แน่นอน อย่างเมื่อวานนี้ก็ได้ทราบข่าวญาติธรรม ก็คือภิกษุณีนะ ท่านได้สูญเสียคุณแม่นะ ซึ่งเป็นแม่ชี เป็นภิกษุณีอยู่ที่เวียดนาม ทราบจากท่านว่าก็เกิดจากการที่ท่านอายุมากแล้วก็ล้ม พอล้มแล้วก็ทำให้อาการมันทรุด แล้วก็ท่านก็ได้จากลูกหลานไปนะ ซึ่งก็เป็นปกติธรรมดา มานึกถึงบทสวดมนต์ที่เราสวดนะ เป็นประจำทุกวัน เขาบอกว่า ปิเยหิวิปโยโคทุกโข นะ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบใจก็เป็นทุกข์ นี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะ เวลาที่เราตื่นขึ้นมาแต่ละวัน ถ้าเรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ ก็มีโอกาสที่จะได้ทำประโยชน์ให้กับตัวเราเอง ทำประโยชน์ให้กับครอบครัวและก็สังคม ฉะนั้นเช้าๆตื่นมา ถ้าเป็นไปได้ในฐานะชาวพุทธนะ เราก็ควรที่จะได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ในช่วงแรกของรายการก็จะได้นำญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการสวดมนต์ทำสมาธิ ถือว่าเป็นช่วงแรกของรายการในวันนี้ขอเจริญพร อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ต่อไปขอเชิญเราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำสมาธิถวายเป็นพุทธบูชาสัก 1 นาที ขอให้นั่งในท่าที่สบาย หลับตาลงเบาๆ ดูลมหายใจเข้าออกของตัวเอง ก็พอสมควรแก่เวลา ต่อไปขอเชิญเราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันแผ่เมตตา ตั้งความปรารถนาดี ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพสัตตา อันว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงภัย ขอให้พ้นจากภัย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงโศก ขอให้พ้นจากโศกทุกตนทุกคนเทอญ สาธุอนุโมทนากับทุกท่าน สำหรับในช่วงที่สองของรายการ ช่วงสุภาษิตคำคม วันนี้ขอนำพุทธศาสนสุภาษิตของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสเป็นภาษาบาลีว่า ณนิกัตตยาทะนังหะเร แปลว่าบุคคลไม่พึงหาทรัพย์ด้วยการคดโกง ก็คือพึงประกอบอาชีพ หรือว่าสัมมาอาชีวะนะ สัมมาอาชีพก็คืออาชีพที่สุจริตนะที่ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราทำอาชีพที่สุจริตถูกต้องไม่คดโกง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็จะทำให้สังคมสงบสุขร่มเย็น และตัวเราก็มีความภูมิอกภูมิใจด้วยว่าเราได้ทำมาหาเลี้ยงชีพ ด้วยความสุจริตไม่คดโกงไม่เอาเปรียบใคร อันนี้ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ ถามว่าถ้าเกิดเราเป็นคนที่ ถือศีลถือธรรมนะเราก็ต้องเรียกว่าบางครั้ง ถ้าเราไปเจออาชีพบางอาชีพนะที่เราดูแล้ว โอกาสที่จะคดโกงหรือบางทีเจอเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาบังคับ ให้เรา ประกอบอาชีพถึงแม้จะสุจริตแต่ว่าก็เป็นการทุจริต ก็เห็นญาติโยมหลายคนหลายท่านบอกว่า บางทีก็จำเป็นต้องลาออกจากงานที่ตัวเองทำ เพราะว่าไม่อยากประกอบอาชีพสุจริตให้เป็นทุจริต บางทีนะ เราก็ต้องมีความแน่วแน่มั่นคงเหมือนกัน นะเพราะว่าไม่งั้นเราจะถลำตัวลึกไปอันนี้ก็เป็น สุภาษิตประจำวันนี้นะบอกว่าไม่ พึงหาทรัพย์ด้วยการคดโกง นะเพราะว่าอันนี้จะเป็นเหตุของ ความเดือดร้อนทั้งตัวเราเองแล้วก็ สังคม โดยเฉพาะครอบครัวนะก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะไปที่ เราประกอบอาชีพ ทุจริต ก็ทำให้ตัวเองและครอบครัว รวมถึงสังคมเดือดร้อนด้วย สำหรับช่วงที่3ช่วงสนทนาวันนี้ ขึ้นหัวข้อว่าความพลัดพรากนะอย่างที่ ได้เคยพูดไปในตอนต้น เกี่ยวกับความพลัดพราก บอกว่าปิเยหิวิปโยโคทุกโข มันมีสองคำนะ สองประโยคที่เราสวดมนต์ตอนเช้าๆถ้าญาติโยม แปลได้นะบางวัดนี่เขาสวดมนต์แปล สวดมนต์แปลก็ดีเราได้เข้าใจความหมายนะมีญาติโยมบางคนบางท่านถามว่า สวดมนต์นี่ต้องแปลไหม ถ้าแปลได้ก็ดี นะเราจะได้เข้าใจความหมายว่าหมายถึงอะไร สำหรับพระคุณเจ้านะที่ท่าน เรียนภาษาบาลีมาเนี่ยท่าน ก็ เข้าใจความหมายของภาษา ก็ถือว่าเป็นการทบทวน เป็นการได้พิจารณาธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ความพลัดพราก จากสิ่งที่รักที่ชอบใจ มันก็เป็นความทุกข์นะเป็นธรรมดา ถ้าไม่ทุกข์ก็เป็นเรื่องแปลกนะ แสดงว่าถ้าเราไม่ทุกข์ก็แสดงว่าเราไม่ รู้สึกอะไรกับคนคนนั้น บอกว่าปิเยหิวิปโยโคทุกโขพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ท่านบอกว่าความพลัดพรากจาก สิ่ง ไม่ใช่เฉพาะสิ่งนะสิ่งของที่รักที่ชอบใจ ก็เป็นทุกข์ อย่างได้ทราบข่าวจาก ญาติธรรมหลายๆคนหลายๆท่าน อย่างญาติธรรมที่อยู่ทางอังกฤษทราบข่าวว่าได้สูญเสีย บุคคลที่เป็นที่รักนะก็คือสามีไป ก็เป็นธรรมดานะที่เราจะเสียใจ นะเป็นใครก็ทำใจลำบากนะ เป็นใครก็ทำใจลำบากทำใจยาก เพราะว่ามันเป็นคนที่เรารักเราคุ้นเคย เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ญาติธรรมที่อยู่ทางวอชิงตันดีซีก็สูญเสีย คนที่เป็นคู่ชีวิต หรือคนที่เป็นพ่อเป็น ลุง ก็เกิดความเสียอกเสียใจก็เป็นธรรมดา อย่างภิกษุณี เมื่อวานนี้ทราบข่าวว่าภิกษุณีก็ได้สูญเสีย แม่ ซึ่งก็เป็นภิกษุณีเหมือนกัน สูญเสียแม่ที่เป็นที่รักก็ ท่านก็เศร้าโศกเสียใจเป็นธรรมดา อันนี้เป็นธรรมดา นะไม่เฉพาะนะการพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบใจมันทำให้เกิดความทุกข์ บางครั้งเขาบอกว่าปิเยหิสัมปโยโคทุกโข นะอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ หรือบางทีการที่เราได้เจอกับคนที่เรา ไม่ชอบ คนที่เราเกลียด หรือว่า คนที่เราไม่พอใจนะ บางครั้งเขาอาจจะทำอะไร โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจบางทีเรา ไม่พอใจ เราก็เกิดนะเป็นทุกข์ เดี๋ยวว่าอันนี้เป็นความ ขัดแย้งกัน อยู่ในตัวในชีวิตของคนเราเนี่ย มันก็เจอกับทั้งสิ่งที่รักที่ชอบใจแล้วก็สิ่งที่ไม่รักไม่ชอบใจ อย่างบางครั้งการที่เราทำงานอยู่ในบริษัท หรือว่าอยู่ในชุมชน มันก็มีคนที่เราพอใจไม่พอใจ บางครั้งเอ๊ะคนนี้ทำไมเถียงเราบ่อยจัง หรือคนนี้ไม่ค่อยตามใจ หรือว่า เวลาเจ้านายพูดก็ขัดเรื่อย อย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็ทำให้เกิด ความบาดหมางหรือว่าความไม่พอใจ อันนี้ก็ทำให้เกิดความทุกข์ นะ ถ้าเราไม่รู้จักปล่อยวาง มันก็เกิดความทุกข์ บางครั้งก็ต้องเรียนรู้นะที่จะ เรียกว่าปล่อยวาง คนที่ปล่อยวางได้เร็วคนนั้นก็ ไม่ทุกข์มาก ฉะนั้นวันนี้ก็มาพูดเรื่องความพลัดพรากนี่ เพราะว่าในช่วงอาทิตย์นี้ก็มีคนที่ต้องสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักนี้เยอะ แล้วก็เป็นคนใกล้ตัว คนที่เรารู้จัก ถึงจะอยู่คนละที่คนละประเทศ แต่ว่ามันก็เหมือนญาติธรรม เหมือนคนรู้จัก คนคุ้นเคย ก็ทำให้เราได้ปลงธรรมสังเวชไปด้วย ว่าโอ้ความตายเนี่ย มันเริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้เราทุกขณะ ก็คือตอนแรกก็เข้ามาใกล้กับคนที่เรารู้จักคุ้นเคยกัน ฉะนั้นเราก็เลยประมาทไม่ได้ ก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท พยายามในทุกๆวัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่างที่ท่านบอกว่าอัจเชวะกิจมาตัปปัง ก็คือความเพียรนะควรทำเสียแต่ในวันนี้นะความเพียรพยายาม ความเพียรพยายามไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ควรทำเสียแต่ในวันนี้ บางคนบางท่านบอกว่าให้เราดำเนินชีวิตเหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเรา เพราะว่ามันไม่มีใครรู้นะว่าเราจะมีอายุอยู่ถึงวันไหน บางทีมันไม่มีนิมิต แม้กระทั่งคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยหนักๆเนี่ยบางทีเราคิดว่าเขาคงไม่รอด แต่บางทีก็รอดมาได้เป็น5 ปี 10 ปีก็มี ก็คือความตายเนี่ยมันไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน แต่เรารู้ว่าเราจะตายแน่นอน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนทุกท่านนะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทก็คือเวลาที่เราพลัดพรากหรือว่าสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักของเรา เราก็ได้นำกลับมาพินิจพิเคราะห์พิจารณาว่าอ๋อมันเป็นธรรมดาของชีวิตนะทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่ตายนะก็พยายามดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท วันนี้ก็พบปะพูดคุยกับท่านทั้งหลายมาพอสมควรแก่เวลา ขออนุโมทนาบุญนะครับ ทุกคนทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังรายการในช่วงเช้าๆ เพราะว่าไม่ได้พบปะกับผู้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาหลายวัน ก็อนุโมทนาบุญนะที่เข้ามารับชมรับฟังรายการ จากที่ต่างๆ ก็คงจะได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อๆไปก็ขอให้ทุกคนทุกท่านรักษาสุขภาพ สุขภาพแข็งแรงถือว่าเป็น ทรัพย์อันประเสริฐ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุขภาพถือว่าเป็นทรัพย์ที่สำคัญก็รักษาสุขภาพให้มีความสุขความเจริญ ทุกคนทุกท่าน คงจะได้กลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปขอเจริญพร